โรคของหลอดลมเช่นโรคหืดและโรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง เป็นโรคที่มีความจำเป็นจะต้องใช้ยาต่อเนื่องเป็นเวลานาน ยารักษามักจะอยู่ในรูปของการสูดเข้าสู่ทางเดินหายใจ หรือที่เรียกว่า Inhaler Therapy ซึ่งจำเป็นต้องใช้ผ่านอุปกรณ์สูดยา ตัวอย่างของอุปกรณ์ที่จะแนะนำก็คือ อุปกรณ์สูดพ่นยาชนิด Respimat ขั้นตอนการเตรียมยาพ่นกรณีใช้ครั้งแรก หนึ่ง เริ่มในขณะที่ฝาปิดอยู่ กดปุ่มยึดฐานใส พร้อมกับดึงฐานใสออกด้วยมืออีกข้างหนึ่ง สอง ใส่หลอดคาร์ทริดจ์เข้าไปในอุปกรณ์พ่นสูด โดยให้ใส่ปลายด้านแคบของหลอดเข้าไปในอุปกรณ์พ่นสูดยา ดันหลอดยาเข้าไปจนสุดจนได้ยินเสียงคลิก สาม ใส่ฐานใสครอบอุปกรณ์พ่นสูดเหมือนเดิม โดยดันจนได้ยินเสียงคลิกเช่นกัน สี่ หมุนฐานใสครึ่งรอบ ในทิศทางตามลูกศรสีดำที่ระบุอยู่บนฉลาก จนได้ยินเสียงคลิก ห้า เปิดฝาครอบออก แล้วดึงจนฝาเปิดเต็มที่ หก กดปุ่มปล่อยยาหนึ่งครั้ง เสร็จแล้วปิดฝาครอบ แล้วทำซ้ำตามขั้นตอนที่ สี่ถึงหก จนกว่าจะมีควันพุ่งออกมา เมื่อมีควันพุ่งออกมาแล้ว ให้ทำขั้นตอนที่ สี่ถึงหก ซ้ำอีก สาม ครั้ง เพื่อให้มั่นใจว่าอุปกรณ์พร้อมใช้งาน ขั้นตอนการใช้ยาพ่นในแต่ละวัน หนึ่ง ถืออุปกรณ์ขณะที่ฝาครอบปิดอยู่ แล้วหมุนฐานใสไปตามลูกศรสีดำที่ระบุบนฉลากครึ่งรอบหรือจนได้ยินเสียงคลิก สอง เปิดฝาครอบออก แล้วดึงฝาจนเปิดเต็มที่ สาม หายใจออกทางปากจนสุด ระวังอย่าพ่นลมหายใจเข้าตัวเครื่อง สี่ อมปากกระบอกให้สนิท ระวังอย่าอมโดนช่องลมด้านข้างของตัวเครื่อง ห้า สูดลมหายใจเข้าทางปากลึกๆช้าๆ พร้อมกับกดปุ่มปล่อยยา หก กั้นหายใจไว้ประมาณ สิบ วินาที หรือนานที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วจึงค่อยๆผ่อนลมหายใจออก เจ็ด ทำซ้ำตั้งแต่ขั้นตอนแรกอีกหนึ่งครั้ง เพื่อให้ได้ยาตามวิธีการใช้ที่แนะนำ คือพ่นยาครั้งละสองทีวันละหนึ่งครั้ง แปด ทำความสะอาดปากกระบอกพ่นยาด้วยผ้าหรือทิชชู่สะอาด และปิดฝาครอบเก็บให้เรียบร้อย หากผู้ป่วยมีเสมหะควรกำจัดเสมหะออกจากลำคอก่อนพ่นยา และกรณีที่ใช้ยาพ่นสองชนิดร่วมกัน ให้ใช้ยาพ่นขยายหลอดลมก่อน แล้วจึงตามด้วยยาพ่นที่มีสเตียรอยด์ บนฐานสีใสจะมีตัวบ่งชี้ขนาดยาที่เหลือ เมื่อเข็มบ่งชี้เลื่อนลงมาถึงแถบสีแดง แสดงว่ามียาเหลือใช้ได้อีกประมาณ เจ็ด วัน หรือ สิบสี่ ครั้ง และเมื่อตัวบ่งชี้เลื่อนลงมาจนสุดแถบสีแดง แสดงว่ายาหมดแล้ว และตัวเครื่องจะปิดล็อกอัตโนมัติ ฐานใสจะไม่สามารถหมุนได้อีกต่อไปแล้ว ต้องเปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่ทั้งชุด อุปกรณ์พ่นสูดจะมีอายุใช้งานไม่เกิน สาม เดือนหลังจากเปิดใช้ครั้งแรก จากนั้นควรทิ้งไปถึงแม้ว่ายาจะยังใช้ไม่หมด
สิ่งสุดท้ายที่สำคัญนะคะ ยาสำหรับอุปกรณ์พ่นสูดเป็นยาสำคัญหลักในการรักษาโรค ดังนั้นต้องใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องตามแพทย์สั่งอย่างเคร่งครัด ไม่ควรปรับขนาดยาเองค่ะ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมติดต่อแผนกเภสัชกรรม ด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลเซนต์หลุยส์